สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคลิปความรักคนโสดชาวธาตุลมนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกสิงหาคมนะคะธาตุลมก็ได้แก่มิถุนตุลกุมนะคะ คุณสามารถดูได้ทางลัคนาและราศีเลยนะคะ มาอัปเดตพลังงานการคนโสดนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงนี้นะคะ โอเค มีไพ่ The Tower มาเลยนะคะ ตัวตนของคุณกับเด็กถือถ้วยนะคะ คุณนะคะอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นมาอย่างกระทันหันเลยนะคะ อาจจะเกิดขึ้นมาแล้วหรือว่าเพิ่งเกิดนะคะ หรือกำลังที่จะ คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะ ทันทีทันใดนะตอนนี้ก็ได้ คุณอาจจะมีความคิดริเริ่ม อะไรใหม่ๆ แล้วต้องการที่จะละทิ้งอะไรเก่าๆออกไปนะคะ อาจถ้าเป็นเรื่องของตัวคุณอาจจะมีการเปลี่ยนงานกระทันหันก็ได้นะคะ ถ้าคุณคนโสดเนาะ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตกระทันหันเลยนะตอนนี้หรือเพิ่งผ่านมานะคะ การงานของคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงกระทันหัน หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเรื่องความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ มีการ ยุติความสัมพันธ์กระทันหันนะคะ ก็เป็นไปได้ แล้วคุณกำลังมีความคิดนะคะ ที่จะริเริ่มนะคะ อะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณนะตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นด้วยความคิดของคุณนั่นแหละตอนนี้เนาะ อาจจะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นมา เปลี่ยนแปลงโดยคุณก็ไม่ทราบสาเหตุก็เป็นไปได้นะว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น มันมีความเปลี่ยนแปลงนะ เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ เออแล้วก็ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเนาะที่มันอาจจะเป็นสภาวะหยุดนิ่งก็ได้ค่ะ หกเหรียญนะเป็นพลังงานของความหยุดนิ่งนะคะ หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะ กับ สายงานของคุณหรือใครเข้ามาข้องเกี่ยวในชีวิตของคุณจนทำให้คุณเนี่ย จะต้องแบบ ไปช่วยเหลือเขาอะ่ะก็เป็นไปได้นะคะ คุณอาจจะต้องแบบ มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างไปสู่สิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยเจอนะคะ The Star ด้วยก็เป็นไปได้นะคะ คือถ้ามองในแง่ของเรื่องชีวิตคุณนะ การงานของคุณนะตอนนี้นะคะ คนโสด คุณค่อนข้างมีสภาวะที่นิ่งๆนะคะ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ ให้คุณได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เพราะคุณได้จบอะไรในสิ่งเก่าๆมานะคะ คือมันจบหรือมันยุติไป แล้วมันกำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อาจจะมีใครมา offer งานคุณก็ได้นะคะ หรือว่ามีคนมาเสนอความช่วยเหลือมา offer บางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ ให้คุณได้พบเจอสังคมใหม่ๆนะคะ ก็เป็นไปได้ อืม คุณน่ะตอนนี้ค่อนข้างคิดเยอะเหมือนกันนะคะ เหมือนอยู่ในอารมณ์แห่งห้วงความคิดของคุณนะคะ ราชินีถือถ้วยเป็นพลังงานที่คิดหมกมุ่นก็ได้คิดซ้ำไปซ้ำมา คือเหมือนกับพลังงานเหมือนคิดอยู่นั่นน่ะ คือเหตุการณ์ตอนนี้มันนิ่ง คุณรู้สึกอย่างนั้น ทุกอย่างมันก้าวไปอย่างช้าๆ ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วคุณก็คือแบบ ยังไม่อยากตัดสินใจอ่ะ มีการตัดสินใจแต่ตัดสินใจช้านิดนึงอะไรเงี้ย อาจจะปลีกวิเวก ไม่ชอบให้ใครมายุ่งนะคะ กับความคิดตัวเองนะตอนนี้ มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะ Wheel of Fortune บอกว่าตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร ให้คุณน่ะวางใจนะคะ เดี๋ยวปัญหามันจะค่อยๆคลี่คลายนะ ไม่ว่าเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวของคุณ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์น่ะ มีสิทธิ์เหมือนกัน ถ้าเรามองเรื่องความรักสำหรับคนโสดเลยนะคะ ที่โสดจริงๆอ่ะ คุณก็จะมีความรักใหม่เข้ามาได้นะ The Star หมายความว่าคุณอาจจะพบรักทางสื่อออนไลน์นะคะ ก็เป็นไปได้นะ เขามีความต่างกับคุณมากๆเลย ก็เป็นไปได้ และคุณอาจจะแบบ รู้สึกชอบเขาในทันที แล้วเขาก็ชอบคุณในทันทีแบบ love at first sight เลยนะคะ เป็นคนที่ดูดีเลยนะคะ และมีความเป็นคู่ของคุณด้วย เพราะ Wheel of Fortune ขึ้น อาจจะเป็นคนที่มีศีลเสมอกันนะคะ ทำบุญร่วมกันมาในอดีต แล้วเราก็ต้องมาเจอกันอีกในภพชาตินี้นะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่ มีความเป็นคู่ของคุณน่ะได้นะคะ ถ้ามองถึงความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ในช่วงพลังงานอันใกล้นะคะ คุณอาจจะมีการก้าวหน้านะ ต่อไปจากเนี้ย ถ้าคุณได้มีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนงานใหม่ หรือว่ามีผู้ใหญ่อะไรมาช่วยเหลือคุณ คุณอาจจะมีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงก็ได้ค่ะ เข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องการงานเนาะ คนที่คุณนับถือนะ เอ่อ เข้ามาช่วยเหลือทางด้านการงานของคุณนะคะ อาจเป็นงานใหม่ แล้วเป็นงานที่เริ่มต้นที่ดี มีความก้าวหน้านะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวดีจาก บุคคลคนนี้ก็ได้ คนที่ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ และเป็นผู้หญิงนะคะ ที่คุณแบบนับถืออ่ะ อืม นะคะ อาจจะมาช่วยเหลือคุณนะคะ ให้คุณได้มีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานนะคะ และ มีความสำเร็จนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เพราะว่าคุณได้ไพ่ Temperance ด้วย เป็นใบสรุป คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ชีวิตของคุณตอนนี้มันเหมือนกับยุติอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ พบกับคนใหม่ๆนะคะ พบข่าวดีที่จะเกิดขึ้น ที่จะเข้ามา เหมือนตอนนี้มีโอกาสดีๆอยู่ในมือคุณละ จะมีการพลิกผันนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ อาจจะต้องเดินทางก็เป็นไปได้นะคะ ตอนนี้นะ อาจจะต้องเดินทางไกลนะคะ อาจจะไกลจากจังหวัดตัวเองนะคะ หรือว่าไกลถึงต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ แต่ตอนนี้ในใจคุณก็ยังมีความรู้สึกสับสนกลัวนิดหน่อย ว่าแบบว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันก้าวกระโดดไปไหม มันเร็วไปไหมนะคะ สำหรับคุณคุณอาจจะปรับตัวไม่ทันนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกนี้อยู่นะ แต่ว่ามองดูว่า การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งข่าวดีสำหรับคุณนะคะ เพราะแนวโน้มออกมาเป็น Chariot กับสามถ้วย มองว่าถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะนำพาความสำเร็จมาให้คุณเห็นไหมคะ สามถ้วยก็เป็นงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง มีการ งานเลี้ยงสังสรรค์น่ะ อืม เพราะฉะนั้นคือพลังงานมันเหมือนกับว่า ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะดูเหมือนกับว่าคุณต้องมุ่งมั่นและจริงจังกับมันนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันจะพบชัยชนะและพบความสำเร็จได้นะคะ เป็นงานอาจจะเกี่ยวข้องกับ ทางไกลนะ คุณอาจจะมีการเดินทางกระทันหันจริงๆนะคะ The Chariot เนาะ อาจจะได้แบบทำงานที่แบบ เอ่อเกี่ยวข้องกับการค้าระหว่างประเทศหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับ ต่างชาตินะคะ มีสิทธิ์เป็นไปได้เลยนะคะ โอกาสที่กำลังจะเข้ามาแนวโน้มอันใกล้นะคะ มีการเดินทางกระทันหันก็ได้ หรือถ้าพูดในแง่ความรักนะคะ ความสัมพันธ์นะสำหรับคนโสดเลย ถึงคุณจะจบหรือยุติความสัมพันธ์อะไรที่ผ่านมานะคะ มันจะมี Temperance คือการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เจอสิ่งใหม่ๆ พบคนใหม่ๆ คนที่เข้ามาหาคุณอาจจะต่างชาติต่างภาษา หรือว่าเป็นคนไทยด้วยกันก็ได้ แต่ว่าความต่างมีมากเหลือเกินสำหรับคุณกับเขาต่างวัย นะคะ ต่างวัยต่างชาติ เป็นชาวราศีธนูได้ เป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ หรือเป็นชาวธาตุน้ำนี่กรกฎนะคะ Chariot และเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ เป็นวิศวกรได้ เป็นสถาปนิกนะคะ ได้หมดนักออกแบบ คือ มีสิทธิ์เลยที่คุณจะพบเจอเขาเมื่อคุณเปลี่ยนแปลง สายงานของคุณหรือว่าคุณเปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวันของคุณณตอนนี้ใหม่นะคะ ทุกอย่างจะนำพามานะคะ Wheel of Fortune อาจจะนำพาซึ่ง คู่นะคะ คู่ที่เคยทำบุญร่วมกันมานะคะ ที่จะมาเป็นคนรักที่จะสานสัมพันธ์กับคุณได้นะคะสำหรับคนโสดจริงๆเนาะอืมแล้วการงานก็เป็นไปในทางที่ดีด้วยค่ะ คุณจะมีคนช่วยเหลือคุณและสนับสนุนคุณนะคะ ในช่วงพลังงานอันใกล้นี้เลยนะคะสำหรับคนโสดชาวธาตุลมนะคะ มาดูกันว่า Love Oracle อยากจะบอกอะไรนะคะอ่าผู้อ่านมีไพ่ใหม่นะคะสำหรับคนโสดเลย ลองใช้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เป็น Dance Oracle Card นะคะ บอกว่า Honor the Lineage หมายความว่าให้คุณนะคะ ให้เกียรติตัวคุณเอง เห็นไหมคะ ให้เกียรติตัวคุณเองให้มากๆนะคะ คือเหมือนกับว่าคนเราต้องมีความเคารพในตัวเราเองใช่ไหมคะ เราต้องมีความเคารพในตัวเราเอง ถ้าเรารู้สึกว่าเราอะไม่เคารพในตัวเราเองแล้ว ไม่เคารพในความคิดเราเองแล้วอะ เราก็ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรนะคะ เคารพในคนอื่นได้ใช่ป่ะ คือเราต้องรู้สึกว่าเราอะรักตัวเราเองนั่นเอง ให้เกียรติตัวเราเอง รักตัวเราเองก่อนนะคะ เราถึงจะ ส่งพลังงานต่อออกไปถึงคนอื่นๆได้นะคะไพ่ Romance Angel บอกว่า Retreat ด้วยเห็นไหมคะ ให้คุณน่ะ เยียวยาตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีเรื่องราวอะไรที่เพิ่งยุติความสัมพันธ์หรือยุติอะไรกระทันหันมา อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้เรื่องส่วนตัวในชีวิตคุณที่แบบมันเกิดการจบลงหรือเปลี่ยนแปลงกระทันหัน คุณอาจจะมีความสับสนลังเลใจในการที่จะเริ่มต้นใหม่ในชีวิต แต่ว่าขอให้คุณนะคะอยู่กับตัวเองนะคะ ใช้ความคิดนะคะ เยียวยาตัวเองให้มากๆ หมายถึงว่าบางครั้งการอยู่นิ่งๆ จะช่วยเยียวยาให้คุณสงบ และคุณก็จะเกิดคำตอบในความคิดว่า คุณต้องการอะไรนะคะ และจะได้ตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นกับสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณนะช่วงนี้นะคะ Love Oracle Card บอกว่า Paradise เห็นไหมคะ Paradise Happiness มาแล้ว ความสุขนะคะ Joy นะคะ Playfulness นะคะ ให้คุณร่าเริงสนุกสนานเข้าไว้ด้วยนะคะ Enjoy กับชีวิตนะคะ ที่จะมาแล้วกับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ความสุขที่จะเริ่มต้นขึ้นที่จะเปลี่ยนแปลง มันจะนำพาสิ่งที่คุณ รู้สึกว่าคุณแฮปปี้กับมันอะเออ มันกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะสำหรับชาวธาตุลม นี่ก็เป็นภาพรวมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ขอให้เปิดใจรับ เพราะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ ขอให้ทุกท่านเปิดใจให้กว้างๆ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณอาจจะมีพลังงานที่ใหม่ๆเข้ามาเลยนะคะ ในช่วงอันใกล้นี้นะคะสำหรับชาวธาตุลมเนาะ โอเค รักษาสุขภาพกันให้มากๆนะคะ สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ระหว่างนี้ช่วงโควิดนี้นะคะ อืม ขอให้ทุกท่านพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารให้ครบนะคะ ดูแลออกกำลังกายที่บ้านก็ได้นิดหน่อยนะคะ เพื่อ เอ่อร่างกายคุณพลังใจคุณจะได้แข็งแรงนะคะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยกันนะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจ Subscribe ให้กับผู้อ่านนะคะ ยังไงขอให้ติดตามกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ วันนี้ไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ